สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์ จิตใจของเราทั้งหลายจะเปิดออกและทอมใจลง รับรู้ถ้อยคำของพระองค์ว่าพระองค์ทรงประสงค์อะไรในชีวิตของเรา และเราพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติตามด้วยการเชื่อฟังเพราะเราเป็นบุตรของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าทรงนำเราในเวลานี้ และทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราเพื่อเราจะเข้าใจในข้อล้ำลึกและเข้าใจถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ในตอนนี้ กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตอนนี้เราศึกษาในพระธรรมหนึ่งยอห์นด้วยกันนะคะ ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ตอนนี้เราก็มาถึงบทที่สองแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในข้อที่สามถึงข้อที่หก เราจะมั่นใจได้ว่าเราคุ้นกับพระองค์โดยข้อนี้คือถ้าเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ คนใดที่กล่าวว่าข้าพเจ้าคุ้นกับพระองค์ แต่มิได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ คนนั้นเป็นคนพูดมุสาและความจริงไม่ได้อยู่ในคนนั้นเลย แต่ผู้ใดที่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ ความรักของพระเจ้าก็ถึงความบริบูรณ์ในคนนั้นแล้วอย่างแน่แท้ ด้วยอาการอย่างนี้แหละ เราทั้งหลายจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ ผู้ใดกล่าวว่าตนอยู่ในพระองค์ ผู้นั้นก็ควรดำเนินตามทางที่พระองค์ทรงดำเนินนั้น ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าใครอยู่ในคุณหรือคุณอยู่ในใครคะ คนจะรู้จักเราได้เพราะอะไร หรือเราจะรู้จักใครบางคนได้เพราะอะไรคะ ส่วนมากเราจะพยายามทำให้คนรู้จักเราดูดี โดยการที่ดูภายนอกใช่ไหมคะ เช่นการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม และก็ สิ่งที่เขา สำเร็จการศึกษาอะไรฐานะเป็นอย่างไร ส่วนมากเราจะดูตรงนี้ชาติตระกูลเชื้อชาติ เขาเป็นใครมาจากไหน แต่ในพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้สอนเช่นนั้นว่าเราจะรู้จักคนนั้นได้อย่างไร พระเยซูคริสต์ทรงสอนเกี่ยวกับผู้สอนเท็จว่าเราจะรู้จักผู้สอนเท็จได้ ไม่ใช่อยู่ที่รูปร่างหน้าตาบุคลิกลักษณะ หรือการศึกษาตระกูลหรือเชื้อชาติ แต่พระเยซูบอกเราว่าเราจะรู้จักคนนั้นด้วยการกระทำของเขา เช่นเดียวกันเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าที่เป็นบุตรของพระองค์ที่เราบอกว่าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราตามพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงสัญญาไว้ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองและเราก็อยู่ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้า และเรามักจะพูดถึงอยู่เสมอว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้า และเราพยายามที่จะบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์เราเป็นบุตรของพระองค์เรามีพระองค์อยู่ในชีวิตของเราเราเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเราได้รับการทรงเจิมพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราอะไรก็แล้วแต่ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกเราว่า สิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราเป็นใครในพระคริสต์สิ่งที่แสดงให้คนอื่นเห็นว่าใครอยู่ในเรานั้นก็คือสิ่งแรกก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่คุ้นเคยกับพระเจ้า การที่เราจะ มีชีวิต ใครสักคนหนึ่งในเราหรือเราดำเนินชีวิตโดยการซึมซับชีวิตของใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเราจะต้องสนิทสนมกับเขามากเลย ยกตัวอย่างคนที่เป็นสามีภรรยากันในที่นี้หมายความว่าสามีภรรยาที่ดีที่รักและผูกพันกันจริงๆนะเราจะเห็นว่าแท้ที่จริงเขาต่างกันแต่พอเขาอยู่ด้วยกันไปนานๆ เขาปรับตัว เขามีลักษณะคล้ายกันไปเลย เขาปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลง และคนที่มีอิทธิพลชีวิตมากกว่าก็จะดึงดูดทำให้อีกคนหนึ่งปรับเปลี่ยนชีวิตสุดท้ายสองคนนี้ก็เดินไปด้วยกันและมีอะไรที่เหมือนกันและมีลักษณะคล้ายๆกันเช่นเดียวกันเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ถ้าเราบอกว่าเราติดสนิทกับพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสอย่างชัดเจนในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดท่าน ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น และต่อมาได้กล่าวไว้ว่า ข้อที่สิบ ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเราเหมือนดังที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าถ้าเราไปทำความเข้าใจและศึกษาอย่างละเอียดเราจะรู้ว่าพระเยซูทรงเรียกร้องให้เราติดสนิทกับพระองค์เพื่อเราจะมีชีวิตที่ผูกพันสัมพันธ์สนิทและคุ้นเคยกับพระองค์ จนซึมซับถ้อยคำของพระองค์เข้ามาในใจของเรา และ จนเราที่จะประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าถ้าเราคุ้นเคยกับพระองค์เราจะกระทำตามพระบัญญัติของพระองค์แน่นอนพระบัญญัติของพระเยซูคริสต์นั้นก็คือพระองค์ได้ให้บัญญัติใหญ่กับเราข้อแรกก็คือจงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คนที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์และมีชีวิตคุ้นเคยกับพระองค์อย่างแท้จริงเขาจะประพฤติตามบัญญัติของพระองค์คือบัญญัติรัก เขาจะรักพระเจ้า ความรักของพระเจ้าก็แสดงออกโดยการเชื่อฟังประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ก็จะปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนกับปฏิบัติกับตัวเราเองคือพูดง่ายๆก็คือใจเขาใจเรานะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว นี่แหละ เป็นชีวิตของบุคคลที่คุ้นเคยและติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ เมื่อเขาสนิทอย่างแท้จริง เขา จะซึมซับถ้อยคำของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเขาและเขาจะประพฤติตามดูไม่ยากคนที่มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์เขาจะดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้า นะคะและต่อมาในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่มีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์หรือพระเยซูคริสต์อยู่ในเขาอย่างแท้จริงนั้นก็คือ เขาจะ ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าตามที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้ว คนที่มีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์อยู่ในเขา เราจะเห็นว่าเป้าหมายของพระเยซูคริสต์ในการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ก็คือเพื่อทำตามพระทัยพระบิดา และพระเยซูคริสต์ตรัสกับเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นสาวกของพระองค์ก็คือถ้าเราเป็นสาวกของพระองค์เราก็จะประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ที่ได้ทรงสอนไว้ เราจะทำตามถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ และดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระองค์ ทำตามแบบอย่างพระองค์เขาจะใช้ชีวิต เหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น นี่จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้คนอื่นได้รู้ว่าเรามีพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา เราไม่ต้องไปแนะนำคนอื่นและก็พยายามที่จะโฆษณาตัวเองให้คนอื่นได้รู้จักว่าเราเป็นคนเช่นไร แต่ขอให้พฤติกรรมและการกระทำคำพูดของเราแสดงออกให้คนได้รู้จัก ว่าเราเป็นใครอย่างแท้จริง ดิฉันมีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ในทางนี้ตลอดชีวิตทำให้รู้จักคนมากมาย และก็มีคนมากมายที่อ้างตนว่าเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้า แต่เมื่อเราได้คุ้นเคยกับเขาได้รู้จักกับเขามากยิ่งขึ้น สิ่งที่เขาแสดงออกมาในชีวิตประจำวันและพฤติกรรมและการกระทำที่ปฏิบัติต่อเราเราเห็นแล้วว่านั่นไม่ใช่พระเยซูคริสต์และนั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอน มันค้านกับคำสอนของพระเยซูคริสต์มันขัดแย้งกับคำสอนของพระองค์ นั่น คุณ เป็นใครและใครอยู่ในคุณอย่างแท้จริงนะคะ ใครอยู่ในเรา ก็จะแสดงออกมาเป็นการกระทำและคำพูด ใครอยู่ในเรา ผู้นั้นมีอิทธิพลในชีวิตของเรา และเราก็จะแสดงออกมาเป็นชีวิตประจำวันของเรา นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าทรงเรียกร้องเรา หลายครั้งเราคิดว่าการที่เรามาเชื่อพระเจ้าแล้วเรารับความรอดได้เราไม่ต้องทำอะไร ไม่จริงนะคะ การตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์และติดตามพระองค์นั่นก็คือเราพร้อมที่จะใช้ชีวิตเป็นหุ้นส่วนกับพระเยซูคริสต์ และเราพร้อมที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ พระเจ้าของพระเจ้าได้เปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้าเป็นเหมือนชีวิตคู่สมรส เราจะเห็นว่าความรักของคู่สมรสในทุกวันนี้ไม่ค่อยมั่นคง เปราะบางมากมีการหย่าร้างง่าย และหาได้ยากมากที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนตายไปจากกันข้างหนึ่งน้อยมากก็เพราะว่าความรักนั้นจืดจางลง ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะความรักจืดจาง ตามพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามเราไปดูถึงอาการของความรักคืออะไรไม่ใช่ตามแบบของคนในโลกนี้ เมื่อเราตัดสินใจที่เดินตามทางของพระองค์เราพร้อมที่จะเข้าหุ้นส่วนร่วมชีวิตกับพระองค์แล้ว เราจะต้องเรียนรู้จากพระองค์ เราจะต้องทำความรู้จักกับ พระเจ้ารู้จักองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเหมือนกับคู่สมรส บางคนอาจจะคบกันเป็นสิบสิบปีนั่นไม่ได้หมายว่าเขารู้จักกันหมดแล้วถ้าเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน บางคนคบกันมาสิบกว่าปีพอแต่งงานกันไปไม่กี่ปีก็เลิกกันก็มีเพราะเขาไม่ได้รู้จักกันจริงๆการปรากฏตัวต่อหน้ากันและกันไม่ชั่วครู่ชั่วยามมันไม่ได้เห็นธาตุแท้และตัวตนตัวจริงของคนนั้นที่ออกมา เช่นเดียวกัน การที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราจะต้องเรียนรู้และคุ้นเคยสนิทกับพระเยซูและเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามเลียนแบบพระองค์ปรับตัวเราเองให้เป็นเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเปลี่ยนที่ตัวเราพระเยซูไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแน่นอนคู่สมรสจะต้องปรับเปลี่ยนทั้งคู่แต่เราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราไม่ต้องไปบอกให้พระเจ้าเปลี่ยนอะไรเพราะพระองค์สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเราทั้งหลายต่างหากที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนอยู่เสมอและตลอดเวลาและตลอดชีวิตที่เราดำเนินกับพระองค์ ถ้าเราติดสนิทกับพระองค์ถ้าเราสนิทกับพระองค์ถ้าเราคุ้นเคยกับพระองค์อย่างแท้จริงแน่นอน พระบัญญัติของพระองค์นั้นอยู่ในใจเรา บัญญัติรักของพระองค์อยู่ในหัวใจของเรา และความปรารถนาของเราแน่นอนสูงสุดเราอยากจะปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์ เราอยากจะเชื่อฟังพระองค์ และเราอยากจะเดินในทางของพระองค์เพราะเรารู้ว่าทางของพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบที่สุดและจะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดถ้าเรารู้จักกับพระองค์อย่างแท้จริงเราจะไม่เรียกร้องหรือบังคับให้พระองค์มารับรองสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะทำ ถ้าเราคุ้นเคยกับพระองค์อย่างแท้จริง เราจะแสวงหาพระองค์แสวงหาวิถีของพระองค์ แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไรในชีวิตของเรา เพื่อเราจะดำเนินชีวิตตามนั้น เพราะเรารู้ว่า นั่นเป็นทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด และการใช้ชีวิต กับพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์ก็คือ การดำเนินชีวิตอยู่ในบัญญัติของพระองค์คือความรักเต็มหัวใจ เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วเรารู้จักความรักของพระองค์และความรักของพระองค์หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราเต็มล้น มันก็จะล้นไปถึงผู้อื่น เราจะกลายเป็นคนที่ส่งผ่านความรักของพระเจ้าไปถึงผู้อื่นไม่ใช่เรียกร้อง คนที่เรียกร้องความรักอยู่เสมอ และก็โหยหาความรัก เรียกร้องให้คนอื่นปฏิบัติต่อตนด้วยความรัก คนพวกนี้ยังไม่สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า เขาถึงเรียกร้องอยู่ไม่รู้จักจบสิ้น ถ้าเขาได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ถ้าเขาติดสนิทอยู่กับพระองค์ ความรักของพระองค์จะสมบูรณ์ในชีวิตของเขา เอเมน เขาไม่ต้องอยู่ในสภาพเรียกร้องตลอดเวลา แต่ เขาจะอยู่ในสภาพที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็หยิบยื่นออกไปหาคนอื่น และเขาจะอิ่มเอมใจอยู่ในการประพฤติตามถ้อยคำของพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์จะไม่เป็นภาระสำหรับเขา แต่จะเป็นความรักความพอใจที่เขาจะปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน ถ้าเรารักใครการที่จะทำตามในสิ่งที่เขาเรียกร้อง ไม่ใช่เป็นภาระแต่เป็นความรู้สึกเต็มใจภูมิใจ ที่ได้ทำให้คนที่เรารักพอใจ และเราก็อิ่มใจมีสันติสุขที่จะเดินไปกับเขาในทางที่เขาเดินอยู่เช่นเดียวกัน เราจะอิ่มใจพอใจที่จะเดินอยู่ในทางของพระองค์ในวิถีของพระองค์ ใช้ชีวิตอยู่ ในพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่วิถีแบบโลก ไม่ใช่วิถีแบบใครๆก็ทำกัน ไม่ใช่วิถีเดิมของเรา แต่เป็นวิถีของพระเจ้า ตามที่พระเยซูคริสต์ได้ทรง ทำให้เป็นแบบอย่างแก่เราแล้ว และเราจะมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมีความอิ่มใจ ที่เราได้ติดสนิทอยู่กับพระองค์ ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ ประพฤติตามถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์และใช้ชีวิตไปกับพระองค์ในวิถีของพระองค์ อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ